สวัสดีเพื่อนชาวเกนชินทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studio ในคลิปนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมาแนะนำว่าตู้อาวุธใหม่เนี่ยสมควรเปิดหรือไม่นะครับผมส่วนใหญ่ไอคลิปแนะนำเนี่ยผมก็จะเป็นวิดีโอที่มีแบบคลิปแบบตัดต่อนะครับผมแสดงว่าอาวุธนั้นอ่ะมันมี gameplay ยังไงนะครับ แต่ถ้าว่าผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะครับ ผมเลยไม่มีพลังแรงงานไปตัดต่อคลิปเอานะครับผมเพราะงั้นก็ในคลิปนี้ก็จะมาเน้นเกี่ยวกับการพูดคุยอย่างเดียวเลยนะครับผมถ้ามันไม่มีตัวอย่างอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ผมก็มีพวกคลิปรีวิวอาวุธทุกอย่างในตู้แล้วนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะครับผม ก็ในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำว่าตู้อาวุธควรเปิดหรือไม่นะครับก็ในตู้นี้ก็จะมีอาวุธทั้งหมดประมาณ 2 5 ดาวที่เป็น rate up นะครับแล้วก็อีก 5 ชิ้นที่เป็น 4 ดาว rate up นะครับผม 5 ดาวก็จะมีในส่วนของ wolf's gravestone นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Staff of Homa นะครับผมส่วน 4 ดาวก็จะมี sacrificial bow นะครับ lion roar แล้วก็หนังสือ the widsith นะครับผมแล้วก็จะมีอาวุธอย่าง lithic spear กับ lithic blade นะครับผมหรือว่าจะเป็นหอกกับดาบดีเย่นั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอสรุปตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับว่าตู้อาวุธนี้เป็นตู้อาวุธที่น่าเปิดมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะตัวอย่างหอก Staff of Homa ครับซึ่งถือว่าณตอนนี้เป็นหอกที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผม Off Law มันคือการเพิ่มความแรง critical แล้วก็มี skill ในการเพิ่มเลือดนะครับผมเพิ่มเลือดไม่พอ มันก็จะเพิ่ม Attack ตามเลือดที่เรามีด้วยนะครับยิ่งเลือดเราเยอะ Attack ก็เพิ่มเยอะนะครับผมมันเหมาะกับตัวละครอย่างจงหลีเอามากๆเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนมีจงหลีอยู่แล้ว แล้วก็เป็น main จงหลีเนี่ยเหมาะหอกเล่มนี้ถือว่าเหมาะเอามากๆเลยนะครับ โอเคเรามาดูที่ในตัวของอะไรนะ Wolf Gate กันก่อนครับอ้าว bug อีกแล้ว <laughs> มัน bug อีกแล้วแต่ช่างมันเถอะโอเคดูที่ Wolf Gate แล้ว90เลย ก็ Wolf Gate นะครับผมก็เป็นดาบสาย damage จัดๆเลยนะครับผมเพราะว่าทั้ง off long แล้วก็ skill มันคือการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมอันนี้ที่ขัด 5 แล้ว พลังโจมตีก็เลเวล90แล้วครับก็บวกขึ้นมาอีก 50%นะครับบวกกับ skill อีก 40 ก็กลายเป็น 90%แล้วครับนี่คือแค่ตัวดาบนะครับผมแต่ขณะนั้นเรายังไม่พอนะครับผมยังมีในส่วนของการโจมตี monster ที่มีเลือดต่ำกว่า 30%ก็จะบวกพลังโจมตีให้กับทั้งปาร์ตี้อีก 80%นะครับผมเป็นระยะเวลา 12 วิเอฟเฟกต์นี้มี cooldown อยู่ที่ 30 วินะครับผมก็ จาก 90 บวกอีก 80 ก็กลายเป็น 170%เลยนะครับผมซึ่งถือว่าแรงโคตรๆเลยนะครับผมเป็นดาบที่เรียกได้ว่าดีที่สุดนะตอนนี้เหมือนกันนะครับเป็นดาบสาย damage ที่เรียกได้ว่าคือแบบจัดจ้านจริงๆนะครับผมใส่ให้ตัว damage อย่างดีลุกนะครับแต่ขอเปิดหน้าตัวละครก่อน ก็ตัวละครอย่างดีลุกนะครับถือว่าเป็นดาบที่จัดจ้านมากๆเลยนะครับผมก็ค่าพลังโจมตีของดีลุกผมนี่คือ 2,700 เลยนะครับนี่คือแค่ตัวดาบกับ artifact อย่างเดียวนะครับถ้ามันติด skill ของดาบวูฟอีกก็จะกลายเป็นประมาณ 3,500 ได้เลยนะครับซึ่งถือว่าโคตรแรงเลยนะครับผมหรือว่าตัวละครอย่างไปเต่าที่คือสายนี้ก็จัดจ้านเหมือนกันนะครับจะเป็นตัวละครอย่างชงหยุนก็ได้นะครับผมเลเซอร์นี่คือยิ่งยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นดาบใหญ่ที่ดีมากๆเลยนะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ในส่วนของ Staff of Homa กันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นหอกที่ดีสำหรับจงหลีเอามากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีขัด 5 แล้ว แล้วก็อยากมีขัด 5 อีกอันหนึ่งนะครับ ให้ฮู้เต๋ากับจงหลีใส่ไปคนละอันเลย ซึ่งมันดีจริงๆ ก็อย่างที่บอกนะครับคือ Off Raw มันคือความแรงคิที่ให้มาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ มากกว่าตัวของ Artifact สักประมาณ 4%ได้นะครับผมแล้วก็มีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาที่ขัด 5 เนี่ยถึง 40%เลย แล้วก็ได้โบนัสพลังโจมตีเป็น 1.6 ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอ ถ้าเกิดตัวละครจงหลีของผมเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 50%นะครับ ก็จะได้พลังโจมตีขึ้นอีก 1.8 นะครับผมรวมๆกันแล้วก็จะกลายเป็น 3.2 ไม่ 3. 3.2 ถูกแล้วครับ ไม่ใช่สิ 3.4 3.4 นะครับผมที่ได้โบนัสขึ้นมา ซึ่งถือว่าเยอะเอามากๆเลยนะครับ มันเยอะกว่าไอ้ดาบเขียวของไอ้ Primary Jade Cutter อีกนะครับผมหาตัวก่อนเนี่ย ถ้าเป็นดาบเขียวที่ขัด 5 มันจะให้มาแค่ 2.4 เองนะครับ แต่ของตัวหอกเนี่ยคือให้มา 3.4 เลย เยอะกว่า 1%ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของอาวุธ 4 ดาวกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่หน้ากาชาก่อน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะหาตัวอย่าง lithic blade หรือว่า lithic spear ผมแนะนำว่าเปิดได้นะครับผม อาวุธ 2 ชิ้นนี้ถึงมันจะใช้ในระยะยาวได้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าว่า 3-4 เดือนเนี่ยผมคิดว่ามันยังคงไม่มีตัวละครจากเมืองอินาซุมะมาแน่นอนนะครับ เพราะงั้นแค่ 3-4 เดือนเนี่ยใช้อาวุธแค่ lithic blade กับ lithic spear ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆแล้วนะครับผม และยิ่งเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดชอบเล่นตัวละครจากหลีเย่ทั้งหมดเลยนะครับ การใส่พวกอาวุธพวกนี้มันจะคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่ามันให้ Attack เยอะและมันให้อัตราคีที่เยอะตามด้วยนะครับ ถ้ายิ่งเล่นตัวละครจากหลีเย่นะครับ ถ้าไม่มี Staff of Homa ตัวละครอย่างจงหลี หรือฮูเต๋าเนี่ยก็ยังใช้อาวุธอย่าง lithic spear ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวละครเสียด้วยนะ ถ้าไม่มีพวกหอกดีๆใช้นะครับ ก็มาใช้ lithic spear ได้นะครับผมส่วน lithic blade เนี่ยหรือดาบดีเย่เนี่ยผมคิดว่าให้ตัวละครอย่างเป้ยโตใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ เพราะว่ามันมีอัตราคีให้มาค่อนข้างเยอะเลย เราก็ไปสามารถเล่นในส่วนของเป้ยโตสาย crit damage ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แต่มีข้อเสียที่ว่าเราอาจจะต้องจัดทีม full combo ของหลี่เย่มานะครับผม ต่อมาในส่วนของ 3 อันที่เหลือนะครับที่เป็น sacrificial bow นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มั้งเพราะว่าตัวละครสายธนูที่มี cooldown นานๆมันมีแค่ตัวละครชาย แต่ตัวละครชายมันจะไม่ได้รับผลของ skill อาวุธ sacrificial bow นะครับผมเพราะงั้นตัดทิ้งไปได้เลย ส่วนตัวละครอื่นๆการอยู่อย่างเงี้ยก็ไปใส่ธนูคราฟจะดีกว่านะครับ ตัวละครอย่างเอมเบอร์เนี่ยก็ไปใส่ฟาวเนียสจะน่าจะดีกว่านะครับเพราะงั้นธนูอันนี้ข้ามๆไปเถอะครับ ต่อมาที่ lion roar นะครับผม lion roar ก็เป็นดาบสำหรับคนที่มีเคอร์ชิงนะครับผมที่ไม่มีอาวุธ 5 ดาวดีๆนะครับก็สามารถใส่ lion roar ได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีพวก Black Sword อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปหา lion roar ให้มันเหนื่อยๆนะครับผมก็ไปเล่น Black Sword เหมือนเดิมมาดีแล้วนะครับผม แล้วก็สุดท้ายที่ the widsith อันนี้ก็คือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับตัวละครสื่อเวทที่ไม่มีอาวุธ 5 ดาวดีๆใช้นะครับ ก็ใช้ 4 ดาวนี้ได้เลยนะครับผม off ดองคือการเพิ่มความแรง critical ใช่ไหมผมขอไปดูแป๊บหนึ่งนะจำไม่ค่อยได้ อาวุธเยอะจัดจำอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> นี่ครับเอ้ยไม่ใช่นี่มัน sacrificial นี่ <laughs> widsith อยู่นี่ ใช่ครับเพิ่มความแรงครินะครับผมแล้วก็มี skill เป็นการสุ่ม buff นะครับผมโดย buff เนี่ยก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเสียหายธาตุแล้วก็เพิ่มความชำนาญธาตุนะครับผมไอความชำนาญธาตุเนี่ยก็ปล่อยๆไปเถอะแต่ถ้าเกิดมันสุ่มได้พลังโจมตีหรือว่าความเสียหายธาตุนี้ถือว่าโจมตีแรงพอๆกับ 5 ดาวเลยนะครับผมแต่ว่ามีข้อเสียอยู่ที่ว่า 1 มันสุ่มไม่พอ ระยะเวลา buff มันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับผมมีแค่แบบระยะเวลา 10 วิเองนะครับแล้วก็ cooldown 30 วิถือว่าค่อนข้างนานมาก แต่ข้อดีคือมันมีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็มี off รองเป็นความแรงคริไงครับ มันเลยแบบโอเคอยู่ ก็ถือว่าเป็นสมุด 4 ดาวที่ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าไม่มี 5 ดาวดีๆ อย่าง The Lost Player หรือว่า Skyward Atlas อย่างเงี้ยใช้ก็ไปใช้ the widsith ได้เลยนะครับผมเป็น 4 ดาวที่เหมาะสำหรับสายตัว DPS หรือว่าสาย Burst Damage ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อย่างได้อย่างดีมากเลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็มาสรุปท้ายคลิปกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าตู้อาวุธตัวนี้เป็นตู้อาวุธที่น่าเปิดที่สุดแล้วนะครับผมก็หลายๆเจ้าก็คงจะรีวิวกันว่าเป็นอาวุธที่น่าเปิด ผมขอยืนยันว่าเป็นตู้อาวุธที่น่าเปิดจริง ๆ ด้วยนะครับผมด้วยอาวุธ 5 ดาวที่มันให้มากับอาวุธ limited 4 ดาว 2 อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผม ถ้ามันออก 5 ดาวก็ดีนะครับถ้าจะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Wolf Gate หรือว่า Homa นี่คือถือว่าเป็นอาวุธที่ อยู่ใน tier สูงๆเลยนะครับผมได้อันไหนมาก็คือดีหมดนะครับ ในส่วน2 4ดาว ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พวกของหอกรีเย่ดาบใหญ่รีเย่แล้วก็ตัวของ widsith เนี่ยก็เปิดได้นะครับ แต่ถ้าจะไม่สนใจตัว 4 ดาวเลยก็ข้ามได้นะครับผมเพราะเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวละครอย่างจงลี่หรือว่าคิดจะเปิดหู้เต่าเงี้ยก็สามารถข้ามตู้อาวุธนี้ได้นะครับผมก็เก็บเพชรไปเปิดตู้ตัวละครที่เพื่อนๆรอกันดีกว่านะครับก็ผมก็ยังบอกเหมือนเดิมนะว่า ไอ้พวกอาวุธอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครเล่นนะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวละครไหนที่กำลังรออยู่ก็เก็บเพชรไปเอาตัวละครนั้นดีกว่านะครับผมอย่ามาเสียตังค์ให้กับตัวของอาวุธเลย เพราะว่าโอกาสที่มันจะได้มันก็ไม่ใช่100%นะครับบางทีอยากได้หอกกลับได้ดาบบางทีอยากได้ดาบกลับได้หอกมันก็มีนะครับผมก็สามารถดูคลิปผมเพื่อเป็นการตัดสินใจในการเปิดกาชาแล้วนะผมก็มี2คลิปแล้วเปิดก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันเนาะคลิปหนึ่งเปิดตั้ง 50,000 อีกคลิปหนึ่งเปิดตั้ง 40,000 นี่ก็ 90,000 เพชรแล้วนะครับผมก็ได้อะไรมาก็ไปดูกันเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปแนะนำว่าตู้อาวุธใหม่ควรจะเปิดดีหรือไม่ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ